สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเป่าเมาแทงท่านฟังนะครับ เป็นเพลงที่ชื่อว่าเยี่ยไหลเซียนนะครับ เป็นเวอร์ชั่นของผมเองครับก็ลองฟังดูนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า อ่ะ เหรอ อ๋อค่ะ
อ๋อเพลงนี้
อ๋อ จ้าขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะกำลังฟังเพลง ก็เป่าเพลงได้ อ่าใช่ใช่ เออหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วดียังไม่เกี่ยวเลย
มันเป็นทั้งกล้องถ่ายรูปที่ดีมากเลย
บ่ายโมงครึ่ง อาจจะได้หรือเปล่า
เล่นไลน์ได้ด้วย มันเดี๋ยวนี้กล้องถ่ายรูปบนโทรศัพท์
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ค่อยๆเพราะว่าคนยังไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรมากมาย
เล่นไลน์ได้ด้วย โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกบอก จ้ะ
ขี้เกียจทำเทคโนโลยี
ค่ะ สบายมากเลยค่ะ นั่งรถดีขึ้นดีขึ้น วันนี้ดีขึ้น จ้ะ ใช่เขาให้ร้องเต็มเสียงแต่เขาว่าให้อ่อยแต่เราเข้าใจผิดไง ร้องอ่อย เรา
ครับก็จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
เต็มเสียงแต่ว่าใช้ความอ่อนคือเต็มแล้วอ่อนไม่ใช่ว่า
พี่เพลงหนึ่ง
อ่อย